นี่ก็คืออุทาหรณ์สอนใจนะคะว่า บางครั้งหน้าคนเราก็ไม่ได้เหมาะกับสีคิ้วแบบนี้ สีคิ้วสีนี้เหมือนกันทุกคนเช่นโม <laughs> แต่ว่าตอนหน้าสดก็คือดูไม่ได้ แต่เวลาแต่งหน้าก็คือตอนนี้โมสามารถเขียนคิ้วได้ สีน้ำตาลอ่อนน้ำตาลเข้มสีดำได้หมดแล้วหลังจากที่ คิ้วเดิมมันเป็นแบบสีดำอะทุกคนแล้วมันแต่งคิ้วไม่ได้เขียนคิ้วไม่ได้เลยโมก็เลยแบบโอเคทำใจ สรุปตอนนี้ก็คือเหมือนคน หน้าป่วยไปโดยปริยายเลย จากคนแบบว่าหน้าสดก็รอด ตอนนี้ก็คือล้างหน้าพร้อมนอนแล้ว วันนี้ก็มี วันนี้โม มีเรียน ตั้งแต่9 โมงเช้าถึง4 โมงเย็นแล้วก็ทำการบ้าน อาจารย์ให้จดงานส่งอะจดด้วยมือค่ะ ย้ำจดด้วยมือ ให้นักศึกษาจด งานด้วยมือเท่านั้น แล้วก็ห้ามเอามาจากในเน็ตต้องนั่งอ่านจากเอกสาร ของมอเท่านั้น โอเคสบายใจ โมอะ ไม่เข้าอ่ะทุกคน คิ้วสีนี้มันไม่ได้เหมาะกับเบ้าหน้าทุกคน แต่ว่าโมก็ชอบชอบบอกว่ามันแต่งหน้าแบบ โอเคอะ แปะคิ้วก่อน นี่นะคะ การที่เราทำตัวดัดจริตดัดจการแบบมีจริตจักร้านแบบนี้ ก็คือเดี๋ยวก็โดนนินทาว่าเป็นลูกคุณหนู ความจริงเราไม่ใช่ลูกคุณหนูค่ะแค่เรามีบุคลิกที่แบบว่าแบบเนี้ย ใครก็มีบุคลิกแบบนี้ได้เข้าใจปะ แต่ว่าชีวิตจริงก็คือทำงานอะไปสวนไปอะไรใครจ้างอะไรก็ไปเนาะ โมไม่ได้มีความฝันที่อยากมีพ่อแม่รวยนะ โมมีความฝันที่อยากรวยเอง ไม่ได้อยากได้ผัวรวยด้วย เอ้ยสามีไม่ได้อยากมีสามีรวย รวยก็ได้ค่ะรวยนั่นหมายถึงว่าเขาเป็นคนที่ขยันทำงาน ตอนนี้ยังไม่รวยนะคะกำลังสร้างหนี้มองข้ามพี่ไปก่อน <laughs> โอเคเราทาโทนเนอร์เสร็จแล้ว ขอบ่นนิดหนึ่งวันนี้ หลังจากที่แบบว่าได้ยิน เรื่องราวอื้อฉาวมาไม่จบสักที ไม่ต้องเป็นห่วงโมค่ะโมลงเพราะว่าเอามาเป็นอรรถรสให้ตัวเองได้อารมณ์ดีแบบก็ตลกดี ก็ยังไม่เลิกทำตัวเด็กน้อย ก็น่ารักดีเอ็นดูในความที่เขายังเป็นเด็ก <laughs> นี่นะคิ้วไม่ได้บางนะทุกคนคิ้วโมยาวมากดู ก็คือยอมไปหมดแล้ว ถามว่ายอมด้วยตัวไหน ตัวเนี้ยแต่ว่าไปหาซื้อเอานะ อันเนี้ย ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์ ก็คือวันนี้แบบ มันครั้งแรกในชีวิตที่มีคิ้วสีนี้ใช่ไหมแล้ว คือมันตอนหน้าสดอะมันไม่รอดนะแต่ว่า พอโมแต่งหน้าโมเขียนคิ้วเข้าอ่ะ โมอยากได้คิ้ววันนี้โมอยากได้คิ้วสีน้ำตาลอ่อนมันก็เข้าเดิมทีอ่ะ คิ้วมันเป็น สีดำใช่ไหมแล้ว คือมันหน้าโหดอ่ะทุกคน โอเคห้องเห็นปะ โมรู้สึกว่าสว่างสุดๆสว่างไหม มันสว่างมากเอาใหม่ โอเคน่าจะแบบมืดไป <laughs> หน้าโมป่วยเลยป่วยไปโดยทันทีเลยอะแบบจากไปยอม อยู่ดีๆไม่ว่าดีจากคนแบบว่าหน้าสดแบบสวยอะ ก็ไม่ได้สวยแต่คือมันดูได้เลยอะแบบไม่ต้องแต่งหน้าออกไปใช้ชีวิตได้เลยอะ ตอนนี้คือเหมือนคนแบบว่า เหมือนคนไปบวชอะทุกคนเหมือนคนแบบเพิ่งสึกมา <laughs> รับไม่ได้ อันนี้เราก็ลงหลังโทนเนอร์โมไม่มีสำลีทุกคนเมื่อกี้โมใช้มือ ป้ายๆโบยๆหน้าเพราะว่าสำลีหมดเพิ่งหมดแล้วลืมซื้อ เหมือนเดิมค่ะมาใช้ ของใช้เหมือนเดิมที่ใช้ในชีวิตประจำวันตอนนี้ลงเป็นเซรั่มของสกินแคร์เตในวิบนะคะ เซรั่มจะลงหลังโทนเนอร์นะโทนเนอร์จะลงโทนเนอร์จะเช็ดหลังหน้าเพราะว่าโทนเนอร์จะเป็นตัวไปย้ำความสะอาดของใบหน้าเราแล้วก็ คุมความชุ่มชื้นนั่นเอง ค่ะก็รอนิดหนึ่งบอกว่าเซรั่มค่อนข้างที่จะแบบว่ามี เขาเรียกว่าอะไรอะหนาแน่น <laughs> ไม่รู้แต่ว่า นั่นแหละตามความรู้สึก <laughs> รีวิวตามความรู้สึกได้ปะ วันนี้ไม่ได้ไลฟ์ขายของเลย โมแต่ด่า <laughs> บางทีบางคนมันก็ต้องโดนด่าบ้างค่ะทุกคนมันแบบว่าเราไม่ได้เป็นแม่พระเนาะ แต่โมเป็นแม่พระวันไหนโมจะไม่ด่านะ แต่มันยังไม่พร้อมบวชค่ะยังไม่พร้อมบวชถึงแม้ว่าหน้าเหมือนจะเหมือนคนบวชแล้วก็ตาม <laughs> มันดูไม่ได้เลยเห็นไหม อ๋อตอนนี้ที่เรารอเซรั่มเซ็ตตัวก่อนทา eye cream นะคะ แล้วก็ มาทานคอลลาเจนกันค่ะแต่ว่าเราต้องดื่มน้ำให้มันเหลือประมาณขนาดนี้ก่อนคอลลาเจนมันไม่อร่อย ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ เอ้า คอลลาเจนค่ะ อ๋อ นี่ อันนี้ โมทานคอลลาเจนเป็นของสายกุหนูนะคะ ตอนนี้กล่องนี้มันก็เหลือ 4 ซอง ให้มา4คน <laughs> รู้สึกตั้งแต่ตัวเองแบบ ไม่ได้สนใจชีวิตใคร คือเราประสบความสำเร็จเรื่องการอยู่คนเดียวคุยคนเดียวเหมือนคนบ้าแบบชัดเจนอะโมอยู่หน้ากล้องโมก็พูดคนเดียวได้เว้ยทุกคนแบบเหมือนเมื่อวานโมไปไลฟ์ แรกๆโมไลฟ์สดแล้ว โมอะ โมท้อมาก โมจะร้องไห้โมแบบ ไม่มีคนดูไม่มีคนชวนคุยอะแบบ feel ไปขายของปักตะกร้าใช่ปะแล้วมัน เอ้ยเป็นไลฟ์สดที่เงียบมาก ทุกวันนี้คือบางทีก็บ่นไปเรื่อย <laughs> จะบ่นอะไรก็คือบ่นสรุปคือขายได้ ตั้งแต่พูดคนเดียวเป็นมันอ๋อถ้าไลฟ์สดมันเงียบใครจะไปอยากดูคุณน่ะ นี่เป็นคอลลาเจนที่โมทานอยู่ สะอึก อันนี้เป็นคิ้วที่แบบว่าเราไป กันอ๋อไม่บูไปย้อมมา แต่ว่าวันนี้เขียนคิ้วได้สวยมาก ทุกคนอย่ารอคิ้วโมนะ รอเซรั่มเอ้ยเซรั่มมันจะเสร็จตัวแล้วนี่ว่า โอเคเดี๋ยวไปเอา eye cream มาดีกว่าแป๊บนึง อันนี้คือชุดนอนอันนี้คือชุดนอนของเรานะคะสีดำ นี่เลยตอนกลางคืนที่โมใช้เป็นประจำ โยเกิร์ตโมยังกินไม่หมดนะ จะมา ป้ายเหมือนเดิม จนกว่าโมจะรู้สึกว่าหน้าตัวเองแบบดีแบบ 100% ก็คือตามเก็บเยอะเพราะว่าโมทำงานหนักตอนเด็กแบบ คือเป็นเด็กบ้านนอกอะเข้าใจปะแล้วก็บ้านก็ทำงานแบบตั้งแต่เด็กแบบหนักหน่วงผิวก็ค่อนข้างที่จะแบบว่า ไม่ได้เป็นแบบนี้เลยเมื่อก่อนอันนี้ก็คือดีขึ้นได้จาก สกินแคร์ที่ตัวเองขายที่ช่วยชีวิตไว้ตอนนี้ก็คือ upskill ตัวเองขึ้นมาก็คือแบบ หาเงินได้เยอะแล้วก็เลย10 step สาวเกาหลีเลยจ้ามอยจุไรส่งมอยจุไรเซอร์โทนเนอร์ cleansing มาจ้าอ๋อสบู่ล้างหน้าโมใช้เป็นของ Benefit นะ อันนี้ก็คือเป็น eye cream ของ Skintific โมชอบความที่น้องแบบสั่นอะเวลาโดนผิวบางๆปูมันสั่นนะคือแบบทุกคนจะไม่ได้ยินแต่คือมันสั่น มันสั่น โมเหมือนคนไม่มีคิ้วเลยอ่ะ แต่คือคิ้วโมยาวยาวมากนะหนาด้วย มันเขียนไม่ได้อะทุกคนมันเป็นสีดำจ๋าเลยอะ อันนี้นะคะทาแค่ตอนกลางคืนบำรุงเพราะว่าช่วยในเรื่องกล้ามเนื้ออ่อนแรงไอ้เรื่องที่น้องสั่นอะมันจะช่วยเรื่องกล้ามเนื้ออ่อนแรง อันนี้ก็คือแบบว่าเฉพาะบริเวณรอบตาเลยคือตาเรามันบริเวณรอบตาเรามันจะเป็นแบบว่า พื้นที่ผิวบางอะ ไม่รู้จะอัพอะไรเลยคือดีใจมาก คือถึงแม้ว่าคนจะดูคลิปที่โมทำแบบ อะไร vlog อะเขาก็ถามว่าเมื่อไหร่จะทำลงอีกอะก็ดูหลักร้อยมันก็แบบเอ้ยมันมีคนดูนี่หว่าโอเคทำก็ได้วันนี้ก็คือมี หัวข้อใหม่ ย้อมคิ้วเพื่อไปบวช <laughs> ไม่ใช่ ย้อมคิ้วเพื่อแต่งหน้า นะ มันสั่นแบบจู โอเค มันชอบไอ้เครื่องนี้ที่สุดแล้วแหละเอ้าอันนี้ฝาอยู่นี่ แล้วก็เราก็จะตามด้วยมอยเจอไรเซอร์ นี่แหละตอนที่เราทามอยเจอไรเซอร์เราทาในครีมอ่ะ มันจะดีกว่าไหมมันไม่ดี โอเค ตอนที่เราทามอยเจอไรเซอร์รอครีมใช่ปะไม่ดีเอามาใกล้ๆโอเค คือพูดอยู่คนเดียว เนี่ยมอยเจอไรเซอร์มาใช้เป็นของ Skintific เช่นกันนะ โอ้โหเนื้อแบบ ฉ่ำอะความเติมน้ำแบบรู้สึกได้เลยอะ โยเกิร์ตนี่ตั้งแต่เช้านะโมแช่ตู้เย็นเป็นคนกินอะไรแบบว่ากินได้ทั้งวันอะ กินไม่หมดมันก็แช่ตู้เย็นแล้วก็มากินอีก โอเค บางทีก็ไม่ได้กินหรอกโมกินคอลลาเจนอิ่มโมอาจจะเอาโยเกิร์ตเก็บแล้วก็กินตอนเช้าอย่างเงี้ย เป็นแบบนี้จริงๆ ขออนุญาตทำตัวเป็นคุณหนูนะ อย่าเพิ่งหนักหัวใครนะคะ มันไม่น่ารักเลย แต่ว่าก็คงประสบความสำเร็จแหละโมไปบ้านนอกโมก็ยัง ทำตัวแบบนี้นะ แต่ว่าแม่ใช้อะไรไปนาไปให้ข้าวเป็ดที่โมเป็นคนซื้อให้ที่บ้าน ก็ไปอ่ะไม่ได้เหม็นไม่ได้อะไรอ่ะคือไม่ได้รังเกียจอ่ะคือถ้าเป็นคนหนูจริงๆที่เขาไม่เคยอยู่บ้านนอกเขาก็คงรังเกียจเลยล่ะ เอาหมดอ่ะก็แค่อยากเป็นคนที่น่ารักสดใสทำอะไร แบบ อันนี้เหมือนเดิมอ่ะคือเป็นคนสะอาดมากอย่างเงี้ย ก็เลยดูเป็นคุณหนูหรือเปล่าแต่ว่าไม่ได้จ้างใครทำความสะอาดเลย ทุกอย่างมันอยู่ที่การรักตัวเองเว้ยทุกคน มอยเจอไรเซอร์ดีมาก คือด้วยความที่แช่ตู้เย็นแล้วเอามาทา มันดีมาก แล้วก็ตบน้องนะคะ ก่อนทา night cream เพราะว่า เราจะเป็นการปลุกใครไม่รู้นะคะ ให้มาทำงานเซลล์ผิว ก็คือปลุก เซลล์ผิวหนังเรานั่นเองนะคะ กระตุ้นน้องให้น้องแบบตื่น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 มารับสารอาหารก่อน คือถ้าเรากระเทาะหน้าตัวเองอาจจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเราแบบกระเทาะหน้าคนที่นินทาเรา เราก็แบบ อย่างนี้ไปเลย เชื่อโม เราไม่ต้องเป็นคนดีกับคนไม่ดีนะ มันไม่ดี เข้าใจไหม ก็เหมือนแบบตำรวจจับโจรอะอย่างเงี้ย เอ้า ตำรวจจะปล่อยโจรไปทำไมถูกปะ ตำรวจเป็นคนดีเนาะ ราคาแบบ100 กว่าบาทเอง แก บางทีฉันก็เอาความสวย ฉันก็ไม่ได้ใช้เงินเยอะขนาดแบบ ต้องเป็นลูกคุณหนูอะ เข้าใจไหม มันก็เกินเหตุเกิน มันก็เกินไปที่จะมานั่งนินทาว่าฉันเป็นลูกคุณหนู ฉันเป็นลูกยายนูตแม่ฉันไม่ได้ชื่อหนู ตอนนี้เราก็แบบจะเป็นคลิปที่แบบ ทำไปแซะไป เพราะเหมือนที่มันนินทาเรา เราอย่าไปยอมค่ะทุกคน อันนี้เป็นในครีมที่เราจะทาก่อนนอนกันนะคะ โมใช้เป็นของ Genevieve ค่ะ สกินแคร์ที่โมมีขายนะ แบบว่าน้องๆที่ยังเป็นวัยเรียนไม่มีเงินใช้ของเยอะ พี่ไม่แนะนำค่ะ มันไม่ได้เป็นเรื่องที่ดีเลย อันนี้พี่หาเงินเองได้แล้วเนาะ พี่ไม่ได้แบบ มีผู้ชายเลี้ยงเหมือนที่เขานินทานะ ถ้าพี่มีผู้ชายเลี้ยงพี่คงไม่ต้องมาเหนื่อยเลย พี่ไม่แบบ อยากมีอยู่คนรวยๆมาเลี้ยงเหมือนที่เขานินทากันจังเลย ก็คลิปนี้จะเป็นการสอดแทรกการแซะนะคะ <laughs> ไม่เอาอรรถรสเว้ย เขาก็น่ารักนะ เขาเป็นเรื่องตลกให้เราไปละ คนที่นินทาเรานะ โอเค มีคนรวยคนไหนจะมาจีบไหมคะ <laughs> นี่ เราก็ทา night cream แบบปาดไปเลย โอ้โห เนื้อแบบ นิ่มมาก แล้วก็ซึมเข้าผิวแบบ รู้เลยว่าแบบเติมคอลลาเจนเติม คือแต่ละตัวแม่งมันเข้ากันหมดเลย มูทำแบบนี้มา2 เดือนละดู ดูดิ นี่ต่อใจ โอเค ตอนนี้เราก็คือทา night cream เสร็จแล้วนะ ต่อมาเราก็ทาลิปแล้วก็เป่าผมแล้วก็เดี๋ยวโมจะลองปล่อยผมให้ดูแบบหน้าสดรับไม่ได้ คือตั้งแต่ไปย้อมคิ้วมาก็คือแบบ อะไรมึงเหมือนคนจะไปบวชแม่ชีเลย ปล่อยวางแล้ว ดูนินทาแบบนี้ผู้ชายเลี้ยง คนรวยเลี้ยง นี่กูทำงานหนักขนาดนี้ยังมองว่ามีคนเลี้ยงอยู่เหรอเนี่ย บางทีกูก็เคยร้องไห้จนท้อนะว่ากูจะมีแฟนกับคนอื่นไหมกูไม่เคยมีเวลาตอบใครเลย ทำไมต้องโดนนินทาแบบ แกก็ทารุณกรรมกันยันกันนินทาเลยอะ แกก็ใจร้ายกับเราเกินไป อันนี้จะเป็น hand cream นะคะ ก็คือน้องจะมีแบบพวก คอลลาเจนเซรั่มสำหรับข้อมือ เพราะเดี๋ยวมันจะแข็งตอนแก่ มันจะต้องไปฉีดฟิลเลอร์ ซึ่งมันใช้ราคาแพง ทาไปเลยตั้งแต่ต้นนี้ คือมันใช้เงินเยอะอะทุกคนน้องๆ ที่ดูอยู่พี่ไม่แนะนำให้ไปหาซื้อใช้นะ คือถ้ามันยังไม่จำเป็นยังเด็กอยู่ คือพี่แบบทำงานหนักแล้ว พี่อายุ25แต่ว่าคือร่างกายพี่มันจะ30แล้วอะคือมันการทรงงานมันหนักมาก คือคุณหมอยังพูดเลยว่าหนูอายุ25จริงไหม ร่างกายไม่แข็งแรงแล้ว ภูมิไม่ดี ภูมิคุ้มกันไม่ดีด้วย นอนดึก ดึกขนาดตอนนี้เลยถ่ายคลิปตอนตี 2กำลังจะนอน อันนี้เป็นลิปมันที่แบบว่ามีสีให้แบบ ให้เราดูดีขึ้นนิดนึง เพราะตื่นมาเราจะได้ไม่ต้องตกใจตัวเองใครอะ โมจะขออนุญาตเป่าหน้ามัน หลังจากที่แบบหน้าสดเราดูดีตอนนี้ก็คือทางหน้ามาทางคิ้ว คือกูเป็นใครกูจำตัวเองไม่ได้แล้ว <laughs> ไหนวะ อ๋อวันนี้ไม่ได้สระผมเพราะว่าเมื่อเช้าโมสระไปแล้ว วันหนึ่งโมจะไม่สระเช้าเย็นนะคะโมสระทุกวันก็จริงแต่ว่าแบบวันละครั้งซึ่งเมื่อเช้าโมแบบ ไลฟ์สดขายของใช้ tester แบรนด์ Emmalone Hair นะคะ ก็คือตัวมากับตัวเซรั่ม ตัวนี้ ก็คือโมจะใช้ให้ดูตลอดในไลฟ์เลย อุ้ยเซรั่มขวดนี้หมดแล้วเดี๋ยวต้องเอาไปทิ้งมันโลโต ไอตัวนี้เป็นตัวมาร์กนะคะบำรุงเรื่องผมเสีย เป็น เซรั่มค่ะ สามารถกดสั่งซื้อได้นะ tester ราคานี้จะหมดแล้ว นี่หน้ามาเรา กับคิ้วใหม่เรา Good night ค่ะ อย่าลืมไปหาซื้อ tester ผมมาใช้นะ